รุ่นน้องฉันต้องหาเงินแสนช่วยแม่ปิดหนี้ระบบภายใน สามสิบ วัน รุ่นน้องฉันน่ะมันมาปรึกษาว่ามันน่ะให้เงินแม่ไปเท่าไหร่อ่ะแม่ก็ใช้ไม่พอเลย คือมันก็เป็นพนักงานประจำอะนะ คือเงินเดือนก็แบบแค่หมื่นกว่าบาทอะแก รุ่นน้องฉันอ่ะมันส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเลยนะ แม่เองอ่ะก็เปิดร้านขายของชำที่ต่างจังหวัด รุ่นน้องก็งงมากว่าเงินอ่ะก็ได้จากการขายของชำด้วย แล้วตัวรุ่นน้องฉันก็ส่งเงินให้ทุกเดือนทำไมถึงใช้ไม่พอ เพราะตัวหนูเองอ่ะก็ใช้ไม่พอคือประหยัดกระมิดกระแหม่จะอยู่แล้วอะจนแม่หลุดปากมาเว้ยว่าเงินที่แม่มาเปิดร้านขายของชำอะแม่ไปหนี้นอกระบบมา แล้วคือเจ้าหนี้อ่ะก็มาตามทวงดอกเบี้ยตามทวงเงินต้นเว้ย แล้วก็บอกว่าเนี่ยให้คืนเงินต้นเนี่ยภายใน สามสิบ วัน ฉันก็เลยแบบให้คำปรึกษานางไปว่าเนี่ยเอาอย่างนี้ไหมคือในเมื่อนางมีสลิปเงินเดือนมี statement สามารถที่จะซื้อบ้านได้ ก็คือให้นางอ่ะยื่นซื้อบ้านเว้ยแล้วบ้านเนี่ยให้หาราคาที่แบบถูกกว่าราคาตลาด แล้วจะได้มีเงินเหลือส่วนต่าง ฉันก็เลยไปหาบ้านหลังหนึ่งให้นาง ราคาตลาดซื้อขายกันนะจริงๆล้านห้าแต่เจ้าของบ้านอ่ะเขารีบขายต่อรองมาลดได้เหลือแค่ล้านเดียวแก ฉันก็เลยช่วยจัดการนะ ยื่นกู้ธนาคารให้นางเพราะนางมีสลิปเงินเดือนอยู่แล้ว ออกมาได้เต็มหนึ่งล้านห้าแสนแต่ว่าจ่ายค่าบ้านไปอ่ะหนึ่งล้านบาทเนี่ยแล้วบ้านเนี่ยก็เอาไปปล่อยเช่า เพื่อให้ค่าเช่าอ่ะมาแทนค่าผ่อนบ้าน ส่วนเงินส่วนต่างที่เหลืออีกห้าแสนนะแก ก็ให้แม่เอาไปใช้หนี้ซะ มันจะได้เปลี่ยนโยกจากดอกเบี้ยของหนี้นอกระบบอะแก ดอกเบี้ยแพงจะตายโยกมาเข้าระบบในธนาคารน่ะดอกเบี้ยอย่างมากก็อยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์เอง